สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องจ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าจะพาเพื่อนๆไป ทำที่ต่อสายยางนะครับ ก็ด้วยวิธีประหยัดแล้วก็ให้ได้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าการต่อสายยางนั้นก็ทำด้วยวิธีง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็เพื่อไว้ใช้งานยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว อุปกรณ์และวิธีการทำยังไงนะครับ ตามจ่าไปชมกันเลยครับสำหรับ ตรงนี้ก็เป็น รอย ท่อสายยางน้ำที่มันแตก นะครับ ถ้าเราจะใช้เทปกาว พันแบบนี้ นะครับ มันก็สามารถอุดได้แต่สามารถอุดได้แค่ระยะชั่วครู่นะครับ เพราะว่าเวลาเราลากสายยางไปมันก็ถูกับ พื้นนะครับ มันก็ทำให้ เริ่มที่จะรั่วได้อีกนะครับ หรือเราจะ รัดด้วย เจ้าสาย ยางในรถยนต์นะครับ มันก็จะทำให้หลุดนะครับ มันก็ใช้งานได้ ไม่นานนะครับ ก็สำหรับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการ ต่อสาย นะครับ ตรงนี้ที่มันแตกแล้วให้ใช้ได้นานนะครับ ก็จะมีท่อ PVC ก็ขนาด เท่าๆกับสายยางน้ำที่ท่านผู้ชมจะต่อนะครับ ก็จะมี กาวนะครับ กาวใช้สำหรับต่อท่อ PVC นะครับ แล้วก็จะมี เจ้าตัวลนสายยางเพื่อให้มันขยายตัว หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟลนที่พ่นแบบนี้ก็ใช้เป็นเทียนก็ได้ครับ เป็นเทียนไข เดี๋ยวเราจะตัดท่อ ตรงนี้นะครับที่มันรั่วที่มันแตกตรงนี้นะครับ ก็เวลาตัดนะครับ ก็ ตัด ตรงที่เขาแตกรั่วเลยนะครับ ตัด ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นสายยางเก่าแล้วครับ ก็เพื่อให้ใช้งานได้ ไปอีกนะครับ เพราะว่าท่อสายยางแบบนี้ก็ราคาแพง นะครับ เราก็ตัดครึ่งแบบนี้แล้วนะครับ ตัดตรงที่รูที่เขาแตกนี่นะครับ ก็ใช้ผ้านะครับทำความสะอาดน้ำด้านในให้แห้ง นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ท่อ PVC เนี่ยแหละครับ ในการสวมต่อเข้าไป แต่อันนี้มันยาวไปนะครับเราก็จะใช้ความยาวไม่มากนะครับอาจจะใช้ความยาว ประมาณแค่นี้ นะครับ เนี่ยนะครับเราก็ตัดท่อเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำท่อ PVC เนี่ยนะครับใส่เข้าไปใน ตัวท่อที่รั่วตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะครับมันขนาดมันท่อมันใหญ่กว่า เจ้าสายยางน้ำนะครับเราก็ต้องทำให้เขาอ่อนตัวเพื่อจะใส่ท่อนี้ลงไปได้นะครับโดยใช้ตัวพ่นเนี่ยครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มี ตัวพ่นนี่ก็ใช้เทียนไขได้นะครับ ใช้เทียนไขค่อยๆลนครับ นี่เราก็เมื่อเขาอ่อนตัวนะครับเราก็จะใส่ท่อ PVC อันนี้ไป นี่เขาก็จะใส่แบบนี้ นะครับ เมื่อเราเนี่ยนะครับใส่ท่อไปได้อย่างนี้แล้วนะครับ นี่ เพื่อให้ เพิ่มความแน่นบริเวณตรงนี้ นะครับ เราก็จะทากาวครับ นะครับสวมไปเลยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้ความร้อน ขยายท่อนะครับ นี่นะครับ ก็เราขยาย ท่อเพื่อให้เขาสวมลงไปอย่างนี้นะครับ เมื่อเขาขยายแล้วเราก็ นำ กาวทาท่อ PVC ครับทาเลยครับ เนี่ยแล้วเราก็สวมลงไปเลยครับ นี่ครับ เพียงแค่นี้นะครับ พอเขาเย็นตัวเขาก็จะ โอ้ติดแน่นเลยนี่นะครับใช้งานเลยครับอีกนานเลยนะครับเพียงแค่นี้ในการต่อท่อ PVC เข้ากับสายยางที่มันรั่วนะครับก็จะใช้งานได้อีกนานเลยครับ เนี่ยครับเวลาเขาแห้งแล้วเขาก็จะ แน่นเลยครับ เนี่ยครับ ไม่เวลาเราเปิดน้ำมันก็ไม่มีหลุดแล้วนะครับนี่แบบนี้ไม่มีรั่วด้วยนะครับ จ่าก็เปิดน้ำแล้วนะครับนี่เราทำการทดลองกันเลยครับนี่เมื่อเปิดน้ำแล้วนะครับ โอ้สายยางที่เราอุดไว้ก็ไม่มี รั่วไม่มีซึมนะครับนี่ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ลดน้ำได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้อีกนานครับ ใช้ต่อแบบนี้นะครับ สำหรับการตัดต่อท่อ ยางที่รั่วใส่ท่อ PVC เพื่อเสริมกัน ท่อสายยางรั่วก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้จ่าด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ่ายังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ